เอ้า ระยะเราไม่อยู่อย่าง
เราอยู่หลังเวที
มาแม่
พ่อโจก็อยู่นั่นน่ะ
ถ่ายรูปให้พี่โจหน่อย เป็นแดงสีน้ำเงิน
แสงไฟ
โอเค
ครับ มันติดแสงไฟครับ มันเลยเป็นสี
ว้าว อีหล่ามาแล้วนะครับ นี่อนุมัติ 76 กับเพชรอีหล่า ทางบ้าน
ข้างหลัง ออกไปข้างหลัง
อยู่บ้านไหนล่ะเนี่ย
ออกไปด้านหลัง ออกไปด้านหลัง
ส่งมามา แม่ออกมากี่โมง อ๋อ ครับ
แม่กมลสวัสดีค่ะ
พ่อเอิญพ่อเอกเนี่ย นี่น่ะที่ไม่ติมไข่ผำ
ตอนนี้กินบ้านได้
โอ้เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวชุดยี่แน่น ครับ
เอิญเอาพ่อเอกพ่อเอกมา
สลับพระเอก
แม่เราร้อนจะโดนแล้วทำฝากที่ไหน
มาจากเวบรรณาจารย์
ครับ
จริงๆแสดงทุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็เลื่อนมาเป็น2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มถึงประมาณ4 ทุ่มนะครับ
ครับ
เลื่อนเวลาขึ้นมา ตั้งแต่เมื่ออื่นนะครับ บอลโจสำนึก รับบ้านเกิด
ครับ
แจก บัตรเข้าชม
อ้าวพี่ลีสวัสดีครับ
ก็เมเจอร์นะครับ ผมแก้มนะครับ ใครที่สะดวกนะครับ ไปได้เลย
จะเอเบบี
บ้านแดง
ไทยมากนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตายแล้วนี่น่ารักอีกแล้ว
อุ้ยน้อง รู้สึก
โชว์อุ๋งอิ๋งจบแล้วนะลูก
จบแล้วแต่กลับ
สวัสดีครับ
จบแล้ว
ไม่รอเป็นดาเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่รอเป็นดา
โอ้โหพ่อการโอ้สวัสดีครับ
โอ้คิดถึงจังเลย ป้าดส่งผมพักไกลอีกแล้ว แต่สวยสวยมาก
คนมาส่งผมเหมือนปลาบีมันนะ
เอาขอบคุณน้อยๆ
แม่หน่อยมาไหม
ไม่หน่อยไม่ได้มาค่ะ
แม่หน่อยเอ๊ะแล้วปวดยังโอ้แล้วปวดขา
เนียน
ปวดหลังงานไปเลย
ปวดค้างแต่เมื่อนานแล้ว
สีส้มสีส้มถอดขนออก สีส้มถอดขนออกลูก
วางเลยค่ะวางตรงมาแก้ม
เนี่ย
วางอาสาวางไว้ตรงมาแก้มนี่แหละ
แก้มปากเด้อ
ไปถ่ายคลิป
ข้าว
โอ้เห็นแล้วคุณมาแบบสวัสดีค่ะไอ้ลูกพี่
ไปพ่อโดนน้องสาวเย่
โอ้ย นายคุณ
เจบีล่ะ
ค่ะ
อยู่แถวนี้แหละ
มันหลุดอันนี้หลุด
คอยจัดไปไหน
พี่เบียร์ติดตัวเล็กให้เราหน่อย
ค่ะพี่น้อง ตรงไหนค่ะ หลวมอ่ะพี่โอ้ยเดี๋ยวนะมันต้องอันนั้น มันต้องเดี๋ยวเขากันสวัสดีค่ะ
มันเหยียบได้แค่นั้นแล้วค่ะลูก
ไอ้หอดคลิปอะไรมาส่วนขวาเอาเปรียบ
เบิ่งบ่ได้เลย เอาให้ตัวเองได้แหละหนู
เอาเปรียบมูแม่
สกาวเดือนได้นี่
เออ
เปรียบมูแม่
สักสกาวเดือนนี่นี่
คลิปซื้อแม่
สักสกาวเดือนนี่นี่
ไหนอ่ะ
ไอ้ตัวกับปานเบิ่งได้แล้วของเบิ่งเขาปล่อยอยู่ว่าสันบ่รู้จักอย่างนี้ปะนะ
อ่ะ
หารหัสไวไฟมาให้แน่
รหัสของเอสเนี่ย
อิหยังล่ะ
ใส่
ใส่ แต่มันบ่ดีเลย
บอกมาบายบาย
เอาเดี๋ยวถ้าเป็นโบอันนี้ใส่หัวไม่ถูก มีโพด
บอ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 
มีหลายกว่าแม่อีก
ยังไม่ได้เลยอ๋อหัวโบเซิง
อุ้ยแรงมาก
คนที่ด้วยไปไหนลงทุนเอาอีหลี ลงทุน100ได้100ลงทุนล้านได้ล้าน
บ่มีแล้ว
โอ้เป็นอย่างนั้นมันจะติดเอียงซะบ่เนาะ
โอ้ย โอ้บอลประกาศทายลงตามเลย
อยู่ว่าคันดับยา
ติดเอียงซะแล้วเนาะคลิปอ่ะเนี่ย
เดี๋ยว
ไปยัง
ก็สิถึงเลขแล้วก็เลยสิมาถึงอีก
หันไปเห็นนี่พอดีไหม
เพิ่นเฮ็ดมาใหม่ไก่โชว์แหน่
เดี๋ยวเดี๋ยวกะย่าจอโทรศัพท์ตัวน้อยเขา
ว่า
ไก่เพิ่นโชว์แหน่คนนู้น
ตัวน้อยอีหลี
สวยนั่นน่ะ
สวยเมียน่ารักดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กระโยมโดโดนเนาะก็สิว่ามันลดออกแล้วเนาะ อยู่สื่อก็อยู่สิ อยู่ปานลิงอรด
ว่าหันว่าหันน้อง YouTube จัดสูงให้แล้ว
ว่า ยูทูบเหรอ
YouTube จัดสูงผมให้ ว่าอะไรก็ไปหากินของกัน กินน้องของในเขา ไปหากินของกัน
ใส่มองหันเขาเอาไว้ขน ทำไมเขาไว้ขนวะ มันไม่มีที่อยู่เลย เขาไม่หมองอยู่ ครับ พ่อน มันมีบอลอยู่ไหม
แต่ข้างมีแต่ข้างในได้มีแอร์
จะออกมาข้างนอกยังร้อนเลยเนี่ย โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับจ้าพอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า